เราเคยได้ยินกันมาว่าให้คุยกับลูกตั้งแต่อยู่ในครรภ์นะคะ รู้ไหมว่าจะส่งผลที่ดีต่อลูกจริง ๆ นะคะ
ครับผมถือว่าเป็นการเชื่อมสัมพันธ์ระหว่างแม่ถึงลูกได้เป็นอย่างดีเลยครับ
และไม่เพียงแต่การพูดคุยเท่านั้นนะครับการอ่านหนังสือหรือการร้องเพลงให้ลูกฟังล้วนแต่เป็นการส่งเสริมด้านสมองและอารมณ์ของเด็กด้วยครับ
วันนี้นะคะจ๋าก็เลยเอาเรื่องของจิตประภัสสรการสร้างทุนชีวิตให้ลูกน้อย เป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ
ครับ
ช่วงคิดได้ไง
จิตประภัสสรหมายถึงสภาวะจิตที่รู้ตื่นและเบิกบาน ปราศจากความขุ่นมัว ไม่จมอยู่ในอารมณ์ใด ๆ เป็นทุนของชีวิตที่จะส่งเสริมพื้นฐานทางด้านอารมณ์และสติปัญญา ให้ลูกใช้ชีวิตอยู่ในโลกได้อย่างมีความสุขค่ะ ตอนนี้สุบีอยู่ที่เสถียรธรรมสถานนะคะ กับกิจกรรมที่มีชื่อว่าโครงการจิตประภัสสรค่ะ
ฉันจะสร้างแรงบันดาลใจ
รู้จักโครงการนี้ได้ไงคะ
เมื่อก่อนนี้เคยมาที่นี่อยู่แล้วตั้งแต่ก่อนที่จะท้องแล้วก็คุณแม่แนะนำให้เข้าโครงการจิตประภัสสร
เมื่อคุณแม่เขาเป็นคนอารมณ์ดี เราก็เชื่อว่าสิ่งที่มันถ่ายทอดจากแม่ไปสู่ลูกในขณะที่อยู่ในครรภ์มันก็น่าจะเป็นสิ่งดี เป็นการเริ่มต้นของคนที่อยากให้ลูกเป็นคนดีเนี่ย มันเริ่มต้นได้ตั้งแต่อยู่ในครรภ์ในท้อง
โครงการจิตประภัสสรคืออะไรคะ
จิตประภัสสรก็คือจิตที่ร่าเริงแจ่มใส
ค่ะ
เด็กๆที่เกิดมาเนี่ยเป็นเด็กที่มีสมาธิอันงาม ถ้าเราทำให้เด็กหนึ่งคนที่มีจิตประภัสสรมานอนอยู่ในครรภ์ของพ่อแม่ที่ตั้งใจปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเนี่ย พ่อแม่ก็จะไม่ใช่เป็นพ่อแม่ของลูกคนเดียว แต่เราเป็นแม่ของโลกฉะนั้นงานจิตประภัสสรจึงเป็นงานที่เราตั้งใจมากเลย
กิจกรรมของโครงการมีอะไรบ้างคะ
การเตรียมจิตพ่อแม่ก่อนที่จะตั้งครรภ์พ่อแม่จะอธิษฐานจิตว่าฉันจะเป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ แล้วจากนั้นเนี่ยเมื่อมีอีกหนึ่งชีวิตมาปฏิสนธิจิตอยู่ในครรภ์แล้ว พ่อแม่ก็ยังต้องปฏิบัติดีปฏิบัติชอบต่อไปอีก เพื่อที่จะทำให้เด็กฟอร์มร่างกายไปพร้อมกับจิตใจอยู่ในกุศลของพ่อของแม่
ที่ได้รับมีไงบ้างคะ
นี่แหละครับเขาค่อนข้างจะนิ่งอะครับ
ค่ะ
แล้วก็ดูมีความสุขดูสงบดีอะครับ เมื่อเทียบกับเด็กคนอื่นที่เราเคยเห็นตั้งแต่ตอนเด็กๆก็รู้สึกว่าเราดีใจที่เราได้พาเขามา
ค่ะ ค่ะ
ทุกครั้งที่เขามาที่นี่เขาจะรู้สึกว่าเหมือนเขาคุ้นเคย รู้สึกมีความสุขทุกครั้งที่มานะครับ
ค่ะ เราทราบมาว่ายังมีในเรื่องของการอ่านหนังสือให้เด็กฟังด้วย
การอ่านหนังสือให้ลูกฟังตั้งแต่อยู่ในท้องเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากเลย
ค่ะ
เวลามีลูกอยู่ในท้องหรือเด็กๆที่นั่งอยู่กับพวกเรา เราก็จะบอกว่าเด็กๆเข้ามาจับมือกันเป็นวงกลม
ค่ะ
เป็นวงกลมแห่งรักนะคะ แล้วเด็กๆก็นั่งลง ปล่อยหัวใจซุกซนให้ตื่นครัน ธรรมชาติชวนกันกลับสู่ปัจจุบันขณะ คลื่นเสียงของแม่เนี่ยที่กำลังอ่านเนี่ยมันเป็นคลื่นเสียงที่ไปเขย่าโมเลกุลของน้ำในตัวแม่ด้วยพอละคลื่นเสียงของแม่ไปทำให้น้ำในท้องของแม่เนี่ยมันมีโมเลกุลที่ถูกเรียงตัวกันอย่างดีเด็กจะสบายมากบางทีเนี่ยเด็กอาจจะไม่ได้รู้หรอกว่าแม่กำลังสื่อสารอะไร แต่ว่าเด็กรู้ว่าแม่มีความสุขเด็กเนี่ยเกิดมาเพื่อเป็นดอกไม้ที่กำลังผลิบานอยู่ในโลกนี้มันง่ายเหลือเกินนะคะที่พ่อแม่จะปรับจิตใจของเราที่จะทำให้ดอกไม้ที่กำลังผลิบานอยู่ในหัวใจของลูกเราเนี่ยมันเติบโตเพื่อให้โลกใบนี้มีลูกเราเป็นดอกไม้ที่งดงาม
เมื่อพ่อแม่มีความพร้อมในเรื่องของจิตใจ และได้นำหลักธรรมมาใช้ในการดำรงชีวิตครอบครัวได้ ดังนั้นระยะเวลา 9 เดือนที่ลูกอยู่ในครรภ์จึงเป็นช่วงเวลาสำคัญที่พ่อแม่ต้องสร้างทุนชีวิตให้กับลูก และผลที่ได้รับก็คือเด็กจะมีความพัฒนาในด้านจิตใจอารมณ์และสติปัญญาค่ะ
สร้างเสริมการเรียนรู้โดยสำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษากระทรวงศึกษาธิการ
พ่อแม่เป็นผู้สร้างโลกนะคะ เพราะเด็กที่มีพื้นฐานจิตใจที่ดีเนี่ยก็จะมีโอกาสพัฒนาศักยภาพสูงสุดในทุกๆด้านเลยค่ะ
ครับและนี่คือเรื่องราวดีๆ ที่เรานำมาฝากกันทุกๆ สัปดาห์นะครับ และเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกเรื่องราวนะครับ จะเป็นประโยชน์ในการดำรงชีวิตของเราต่อไปครับ